สวัสดีค่ะ jk มาแนะนำรถยนต์ราคาถูกนะคะ เพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ที่เรามาแนะนำให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ก็เรียกกันได้ว่าคุ้มค่าเกินราคาค่ะ ไปใช้งานกันแดดกันฝนกันลมกันได้สบายดีกว่าขับขี่มอไซค์เป็นแน่แท้นะคะทุกท่าน Nissan Cefiro ค่ะ รถปี เก้าเจ็ด นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ ใช้น้ำมันค่ะ เกียร์เข้านิ่มเข้าครบ แอร์เย็นเพลงมีฟังนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนค่ะทุกท่าน ภายในสวยเป็นเบาะหนังสะอาดเลยทีเดียว ช่วงล่างดีนะคะ แน่นหนึบเลี้ยวสุดไม่มีดังค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ สามารถขับขี่ได้สบายเลยค่ะทุกท่าน ตำหนิของรถภายนอกก็เพียงสีไม่ค่อยสวยเท่านั้นเองนะคะ ไม่มีผลต่อการขับขี่ค่ะ เพราะว่าเครื่องเกียร์ช่วงล่างอะไรก็ดีนะคะทุกท่าน เพียงแค่สีภายนอกไม่สวยเท่านั้นเองนะคะ สามหมื่นเก้าพัน บาทขายตามสภาพนี้เลยค่ะ สนใจไปทดลองขับและดูรถได้แถวสมุทรปราการ เบอร์ติดต่อผู้ขายแอดมินใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ ท่านที่สนใจสามารถติดต่อสายตรงเข้าไปได้เลยนะคะ นัดหมายวันเวลากันล่วงหน้าค่ะ ก่อนเดินทางไปชมตัวจริงนะคะ แต่ยังไงก็ขอแนะนำให้ไปดูตัวจริงก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ